ครับพี่น้องครับนี่เสาร์วันพุธที่สิบห้ากรกฎาคม สองพันหกสิบสามพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองมหาสารคามพี่น้องครับผมพาพี่น้องเมืองราคางัวตอนนี้ผมพาพี่น้องเมืองราคางัวเอ่องัวที่ราคาถูกครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์หันแน่ครับเพราะว่าตอนนี้ผมสิพาไปเบิ่งงัวตัวผู้งัวขุนครับแล้วก็ฝากส่งได้ให้หมูหันแน่ครับ เอาพี่น้องครับวันนี้ขึ้นบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านหันครับโซนนี้จะเป็นโซนงัวตัวผู้ครับงัวขุนงัวสักงัวโค้งครับ เอาครับผมขออยากยางให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับวันนี้นะครับก็เป็นไร่สดนะครับให้พี่น้องได้สำรวจราคาเบิ้งว่าอยู่นี่มันขายไหนกันสินะครับ อ่ะถามหน่อยครับ ได้ป่ะครับตรงสิ เอาผมจะอายนะครับ เจ้าของว่าจะอายพี่น้องครับเอาผมไม่ยังนะครับวันนี้นะผมไล่สดแล้วผมจะอายผมยางต่อกันเลยพี่น้องครับผมอายกล้องนะครับ ได้ป่ะไอ้ตัวนี้ครับ
แม่นี่สี่หมื่นครับ
แม่นี่สี่หมื่นราคาเหนือเลยเนาะ
แม่นครับ
มือนี้ว่าตัวเข้าไป
เอายี่สิบกว่าตัวครับ
ยี่สิบตัวเลยตัวครับ
เหลือสิบกว่าคือเก่า
เมนผมเคยเห็นไออยู่ที่ตลาดมาตอนนอบ่
ฮะบ่ผมบ่ไปเลยผมอยู่พุ่นบ่ระบือพุ่น
บ่ระเบือครับเอานี่จะตัวนี้บาทกับสี่หมื่น ตัวนี้สี่หมื่นบาทครับพี่น้องครับตัวนี้สี่หมื่นบาทราคาเนื้อ เอาตัวต่อไปไอ้ตัวต่อไปตัวไหน ตัวต่อไปมีตัวไหนเนี่ยตัวนี้แมนแมนครับตัวนี้
ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้แมนป่ะครับ
อันนี้ขายแล้วครับ
ตัวนี้ขายไปเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้
ขายห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทได้เนาะ
แม่นครับ
เราตัวนี้เนี่ยจะบาทตัวนี้
ตัวนี้เดี๋ยวสี่สิบห้า
ตัวนี้สี่หมื่นห้าพันบาทนะเว้ย อันนี้คือเป็นตีเป็นง้อเนื้อเลยเนาะ สี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับตัวนี้ครับตัวนี้ได้ ราคาเดียวกันคือสี่หมื่นห้าครับ ตัวนี้กับสี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับตัวนี้สี่หมื่นห้าพันบาท แม่นี่มันได้แม่นี่มันบ่ ตัวนี้มันครับตัวนี้ หมดแล้วของไอ้
เบิดแล้วครับ
หมดแล้วนะครับเนาะ
นั่นน่ะท้ายยี่ดำนี่ยี่ดำมันนี่
อันนี้ม่านลูกเจ้าบาทครับตัวนี้
ได้สี่เดือนเสียวสี่สิบเก้าห้าร้อย
สี่สิบเก้าห้าร้อย ตัวนี้ผสมแล้วว่าจะเอาสี่หมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับตัวนี้นะครับ ไปเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสี่
เจ็ดศูนย์หกหก
เจ็ดศูนย์หกหกไอยังครับ
พีดครับ
ไอทิศนะครับขอบคุณครับไอนะครับมันนีโมหันนะครับยางให้พี่น้องได้เบิ้งครับราคางัวทางนี้ให้พี่น้องได้ เปิดโลทัศน์ไหมครับทางนี้นะครับเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยได้มาครับเพราะผมไม่มีเวลาวันไหนครับวันนี้หมูหันพยายามถามราคาให้เบิ้งนะครับราคาเป็นราคาสดๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่ตลาดเริ่มที่ อ่าคนเริ่มที่ซื้อแล้วก็เอางัวขึ้นแล้วเพราะตัวนี้เป็นงัวตัวผู้นะครับ แต่บาทละพอทรงสี่ครับ
โอ้ตัวนี้ สี่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดแม่สาวทองว่าง
น้องสาวท้องว่างกำลังสีซื้อเลยครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันบาทนะพอเนาะ
ครับผม
ตัวนี้สี่หมื่นหนึ่งบาทเครื่องโบดเครื่องดำครับพี่น้องครับคลิปหูดำออกโบดครับ นะครับตัวนี้เครื่องโบดครับ ขาวสดโบดดำ มีเบอร์โทรติดต่อพ่อ
มีอยู่ครับ
เบอร์อย่างนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามหนึ่งสามสอง
สามหนึ่งสามสอง
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
ครับผม
พ่อยังครับ
พ่อสมศักดิ์ครับ
พ่อสมศักดิ์นะครับเอาผมยางต้อนครับสวัสดีครับพ่อ ได้บาทครับตัวนี้
ขายห้าเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดอันนี้คือราคาเนื้อเลยป่ะพ่อ อันนี้คือพ่อมาตัวคำมือนี่ เอามาตัวเดียวครับตัวนี้ห้าหมื่นบาทครับตัวนี้ง่ายครับอ้วนครับโครงสร้างง่ายครับตัวนี้นะครับ เบอร์ติดต่อนะพ่อ
เบอร์จำไม่ได้
จำไม่ได้เอาพ่อไปยังครับขอบคุณครับแล้วผมยางเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับถือว่าเบิ่งบรรยากาศครับ อันนี้คือบรรยากาศตลาดนัดโคกบืออยู่ตลาดนั่นนี่เป็นตลาดใหญ่ที่สุดในสารคามครับแล้วก็รองลงมาก็เป็นตลาดมัดบางกรุงกับใต้ครับ จะมาครับไปตรงนี้ สาม มองที่ขายสองหมื่นสามพันบาทนะครับ สองหมื่นสามพันบาทครับ ครับนี่นะ มีติดต่อไป บอมีนะครับเนาะเอานะบอกคนไอ้นะครับสองหมื่นสามพันบาทครับ ใช้กล้องอะไรถ่ายครับชัดมากครับผมซื้อโทรศัพท์ใหม่ราคาหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ ลงทุนพี่น้องแล้วพอตอนนั้นผม อ่าเดินผ่านโมหันอาทิตย์ผ่านอาทิตย์แล้วมันพลาดครับก็เลยลงทุนใหม่นะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเอากี่ไปนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าให้พี่น้องได้เบิ่งคุณภาพดีครับรับรองว่านี่คลิปหมูหันมีไทยคลิปหนึ่งพันระบบ โฟร์ เค พี่น้องครับบอกว่าเบิ่งแบบชมคมชัดของผลนะครับต่อไปนะครับ แต่ว่าใน เฟสบุค อาจจะบอกบันไดครับตัวนี้นะครับ จะมาได้ตรงสิครับ
สองพันเก้าห้าร้อยครับห้องไว้
สองหมื่นเก้าห้าร้อย ห้องว่าง สองหมื่นเก้าห้าร้อยพี่น้องครับผมว่าราคานี่พอฟังนะครับ สองหมื่นเก้าห้าร้อยบาทครับ ที่ไหนครับไม่รู้ตัวนี้
ครับ
ไม่รู้ตัวแล้วครับ
ลูกน่าจะประมาณสองตัวนี่แหละครับ
ลูกวันสองตัวนะครับ เอามาตัวมันนี่ตัวเดียว
ครับประมาณตัวเดียวตัวเดียว
มีเบอร์ติดต่อไป
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่ง
แปดหกเจ็ดหกครับ
แปดหกเจ็ดหกไอ้ยังครับ
ได้ครับ
ฮะ
ได้ครับ
ไอ้ตายนะครับเนาะครับขอบคุณครับไปนะครับวันนี้ครับผมภาพชัดเจนนี้นะครับเนาะขอบคุณครับผม เอาขอบคุณน้องเข้มครับวันนี้หมูหันขออนุญาตไล่สดนะครับ สบายไอ้ตัวนี้ครับ
แม่กระลูกสี่หมื่นพันครับ
แม่เขาลูกสี่หมื่นพันครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าพญากัวหรือเปล่าครับนะ
ท่านเป็นพยานครับก็
อ่าครับตัวนี้นะครับกับเป็นลูกตัวแม่ครับตัวนี้นะครับ สี่หมื่นพันครับ มีบริษัทต่อ
พอท่านนี้ครับพอท่านถือโทรศัพท์อยู่ มีเครื่องเก่าแม่ทับทิมเหรอ
เอา เอานะครับผมเป็นอย่างครับเอา
เจ้ากันดีเนี่ย เจ้าเอามาพัน
อ่าออกแล้วพวกคนนะครับนะครับวันนี้นะครับ ผมกลับมาไทยจริงๆบอกเขาเดี๋ยวมาทางนี้นะครับผมคอยมีเวลา มาครับวันนี้ผมขออยากเข้า ให้พี่น้องในเบิ้งครับนี่ที่ว่าบรรยากาศนะครับคึกคักครับที่นี่คึกคักนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับเขาไปเบิ้งช่องหมูหันครับอันนี้มันมีอีกช่องหนึ่งหัวที่ลงคลิปลงไปคือนานาสาระหมูหันนะครับแล้วก็เขียนว่า channel ครับเขียนว่านานาสาระหมูหันนะครับเขาไปกดติดตามอันนี้ครับ แต่บาทละพอตรงสิครับ อ๋อผมกำลังซื้อขายกันอยู่ครับบกวนนะครับ ฮะแปดพันห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับตรงสีครับ มื่อนี้มาตัวพอมื่อนี้
ห้าสิบตัวครับ
สิบตัวหมดไปพ่อ เอาสิแต่ผมกำลังทำมาหากินอยู่ครับให้พี่น้องเบิ้งนะครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทตรงๆกันนะครับ มื่อนี้นะครับกับงัวหลายไม่ต้องห่วงครับผมยางจะมาวิ่นครับอยู่นี่นะครับ หาเจ้าของก่อนนะครับ โอ้มีแต่คนยองว่ากล้องชัดวันนี้ครับขอบคุณครับวันนี้หมูหันขออนุญาตยางไปหาผู้สาวผู้งามก่อนนะวันที่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาตัววันนี้
เอามาหลายตัวอยู่ค่ะ
ขออนุญาตถามราคาได้บ่เนาะครับมีตัวไหนเนี่ยครับ
ได้ค่ะ มีโคมนี่ค่ะ
ได้บาทครับคมนี่
โคมนี่ราคาห้องสี่หมื่นสองค่ะ
สี่หมื่นสองพันบาทนะครับ
ค่ะ ราคาห้องแล้ว
ราคาห้องก็ซื้อนะครับตัวนี้
ต่อได้อยู่
ลูกตัวผู้ตัวเมียครับตัวนี้
ตัวผู้ค่ะ
ลูกตัวผู้สี่หมื่นสองบาทตัวต่อไป นะครับ ตัวนี้ครับ
แม่นอยู่ค่ะ
ได้บาทครับตัวนี้
อันนี้ห้องสามหมื่นสอง
ตัวนี้ห้องไว้สามหมื่นสองพันบาทนะครับสามหมื่นสองพันบาทครับตัวนี้นะครับ เอานะครับตัวต่อไปได้ครับพี่ แม่ลูกวะครับตัวนี้
ตัวนี้
ต่อไปครับตัวนี้
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันบาท
อ่า
ห้องว่างตัวเนาะ
ห้องว่าง
อันนี้แม่ลูกกันว่าตัวนี้
อันนี้แม่ลูก
ได้บาทตัวนี้
อันนี้ห้อง อันนี้ขายให้เพื่อนล่ะ
ขายเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ขายไปแล้วไม่ได้ตัวนี้
ขายไปทีเพียงเพียง
สี่สิบเพียงเพียงนะครับ หมดไหมครับพี่ อาณาคนกำลังให้เบิ้งนี่เลยครับวันนี้ครับผมขออนุญาตนะครับขอบคุณคนที่ติดตามหมูหันครับผู้ใดต้องการกำลังใจหมูหันให้มันเด็กผมขาดพวกซี่นะครับผมผมต่อรายเดือนหลายเพราะให้สมควรครับฝากส่งได้ให้หมูหันพ่อได้ค่าในเดือนนี้ครับ
สีส่งไหนคะ
ได้ป่ะครับตัวนี้ ครับ
อันนี้ห้องหกหมื่น
หกหมื่นห้องว่างครับยังไงครับตัวนี้
ท้องว่างค่ะท้องว่าง
หมดไปพี่ หมดไปครับ จำงวดของไหนปะ
พี่
มาหลายนะพี่อยู่นี่
หลายอยู่ค่ะ
ได้ป่ะครับตัวนี้
หลายอยู่ อันนี้ห้องสี่สิบค่ะ
ป๊าดจะได้เขากับสี่หมื่นนะพี่น้องครับตัวนี้ครับของไว้สี่หมื่นนะครับ
ก็ได้อยู่
ต่อได้นะครับเนาะ
นี่แหละก็โคมนี่อีก
ไหนครับ
นี่แม่ลูก
เจ้าบ่าวครับคมนี่
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นหาลูกตัวผู้ตัวแม่ครับพี่
ลูกตัวผู้ค่ะ
ลูกตัวผู้เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับ เอาครับ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทลูกมันก็เก่งครับเอาแม่เนี่ยเขาเงาไปแล้วครับตัวนี้ครับ อ่ะโอเค พี่ขอติดต่อนะครับ เบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าสองค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
เดี๋ยวมีน้ำบัตรเดี๋ยวมีน้ำบัตร
อ๋อน้ำบัตรพอมาครับ อ่าผมมีน้ำบัตรพร้อมพี่น้องครับ อยู่บ้านไหนล่ะพี่
อยู่ทางสีเกตค่ะ
ศูนย์เก้าสอง เองครับเก้าศูนย์สองเก้าแปดสามศูนย์
ค่ะ
พี่หยังครับ
มาคูนัดค่ะ ต้นค่ะ
ต้นน้ำฟาร์ม
ฟาร์มต้นน้ำฟาร์ม
ครับขอบคุณครับพี่โอ้ได้น้ำบัตรพร้อมตัวนี้
ค่ะ
อ่านะผมอยากต่อครับตัวนี้ ครับ แม่มาซื้อมาขายครับวันนี้ มาเบิ้งนะครับเอาแม่เขาอยากออกกล้องหมูหันได้ครับสนะ เอานะครับนี่เอซี่หมูหันครับเอาบกวนแล้วครับแม่นะครับ เอาผมยังต่อครับ อ่าไล่สดมองนี่แต่ว่าสั่งครับครับอ่าอยู่ใน YouTube พี่น้องครับกับฝากไปเบิ่ง YouTube หมูหันนะครับเพราะว่าโซนนี้มันไว้ทางใน YouTube ครับไล่สดพี่น้องเบิ้งนะครับ ทั้งสี่บาทครับไล่ตัวผู้นี่
ไหนครับ
เจ้าบาทครับตัวนี้
ขายไปกูนี่แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นแสดงว่าซีเรียตัวละสี่หมื่นเนาะไอ้เนาะ เพิ่นขายไปแปดหมื่นบาทถือตัวละสี่หมื่นบาทพี่น้องครับเอาถือว่าอ้วนง่ายครับตัวนี้ครับตัวผู้ครับ ตัวละสี่หมื่นพี่น้องครับถือว่าตัวใหญ่นะครับตัวละสี่หมื่นบาทครับตัวนี้นะครับ เอาบอกวนเพิ่นนะครับเดี๋ยวผมย่างต่อครับนะครับ เมื่อนี้นะครับถือว่าบรรยากาศตลาดคึกคัก เอาสวัสดีครับไอ้ มาตัวครับมื่อนี้ ได้บาทครับตัวนี้ ได้บาทครับตัวนี้ สามหมื่นเจ็ดงวดตัวผูพี่น้องครับตัวนี้สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ มีเบอร์ติดต่อมาได้ มีอยู่นะครับมือนี้มากคนใดครับมือนี้ หมอรับมาใช้แล้ว
หมอลำมาทางคุณ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
สี่สามเก้าเจ็ด
สี่สามเก้าเจ็ดได้ยังครับ
มิกครับ
ไอ้มิกนะครับเอาไปก้อนพี่น้องครับ เอ่อ ตัวนี้คืองามนะครับ ลูกตัวได้พอตัวนี้คืองามนะครับ
บอลูคือกันครับลูกตัวใดวะ
ได้บาทครับตัวนี้ สามสิบสามลูกตัวผูนะครับสามสิบสามความสูงประมาณร้อยกว่าพี่น้องครับประมาณร้อยสิบตัวนี้นะครับ บาทตัวนี้ครับ ยี่สิบเก้าหาร้อยตัวนี้ได้พอ สามสิบสองมันคืองามนะครับ อ้าตัวผูแต่ว่าห่างหนางามพี่น้องครับตัวนี้ครับ เบอร์ติดต่อพอ
มีอยู่ครับ
เบอร์ยังครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าหกเก้าหก
เก้าหกเก้าหก
เจ็ดศูนย์หกครับ
เจ็ดศูนย์ครับ
อายันครับ
ไอยันนะครับเนาะเอาขอบคุณครับ อ่าผมยางต่อพี่น้องครับเพราะว่าวันนี้ทำง้อหลายคนหลายนะครับ บรรยากาศบดธรรมดาครับพี่นี่นะครับ ผู้ใดเขามาเลี้ยวนะครับส่งได้วันนี้ผู้ละดวงสองดวงครับ <laughs> อ่าพ่อเดี๋ยวค่าเติมเน็ตพี่น้องครับผมยางต่อก่อนนะครับ เอานะครับเดี๋ยวผมยางไปเรื่อยๆตอนนี้ผมกำลังซื้อขายกันอยู่ครับตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ซื้อขายกันแล้วครับตลาดนั้นคึกคืนครับช่วงนี้นะครับ พากันซื้อพวกเราจะบาทครับแม่ ดีครับ เอฟซีมาครับ ซื้อบ่ครับวันที่นี่ เอาบอกกวนแล้วครับนะครับ เอฟซีหมูหันนะครับ อย่างเงี้ยครับพี่น้องมันแกงเขาใส่ สงสัยสิไปสู้สวรรคาไล่เร็วๆนี่ครับ อย่างยากจังน้อยครับอยู่นี่นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวผมยางให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ก็ถือว่า งัวกะหลายครับคนกะหลายนะครับ นี่เขาคงก็ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับแล้วก็ฝากติดตามในช่อง YouTube นานาสาระ วักหมูหันชาแนลนะครับหมูหันชาแนลครับ เพราะว่านี่เป็นช่องเพื่อเกษตรกรแล้วก็เอาคลิปลงให้น้องเบิ้งครับ คลิปลงหมูหัน นานาสาระมาหมูหันชาแนลครับตัวนั้นครับ เดี๋ยวผมขอหยาดยางมาทางนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าแล้วพอตรงสิครับ ครับ ได้หกสิบห้า ทอนทองว่างนี่ไหนครับพ่อตัวนี้ เอาผสมแล้ว ครับตัวนี้หกครับ วัวงามนี่เบิ้งความสูงเท่าไหร่ครับเบิ้งในความมันเนี่ยเบิ้งในความสูงไงพี่น้องครับเบิ้งความสมส่วนครับพี่น้องครับกับเบิ้งกล้ามเนื้อ ร้อยหกสิบบวกแล้วพ่อตัวนี้ ทองว่าง มีเบอร์ติดต่อป่ะพ่อ เบอร์อย่างเนาะครับ ศูนย์หกห้า สองสี่เจ็ด สองหกแปดแปดนะครับ พ่อยังครับ พอลี่ เอานะครับพอลี่นะครับ เดี๋ยวผมขอหยาดยาง นะครับไปเบิ้งคนงามก่อนนะครับ เอาสวัสดีครับพ่อ มือนี้คือผมก็ได้มาครับมือนี้
พอดีได้มาน่ะสองตัว
จะบาทพ่อตัวนี้
ตัวนี้ว่าหกหมื่นสอง
หกหมื่นสอง ในเรื่องจะปีพองวตัวนี้ งวเสด็จปีให้เขานะพอเนาะเป็นงวติดฮินดูบอซินครับแต่ว่าโค้งสร้างลำตัวยาวพี่นะครับหกหมื่นสองพันบาทครับตัวนั้นได้พ่อ
ต้นห้าหมื่น
หาหมื่นนะครับ หาหมื่นซื้อเดี๋ยวให้เห็นหนามันยังไปเบิ่งก่อน หาหมื่นซื้อๆนะครับ เอานะครับโอเค ขอเบอร์ติดต่อได้ไหม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกหก
เจ็ดหกหก
สองสามแปดหก
สองสามแปดหนึ่งแม่แม่บัวพันธุ์
สองสามแปดหกจ้ะ
สองสามแปดหกนะครับเนาะ
จ้าแม่บัวพันธุ์จ้ะ
ครับ เอานะครับผมขออนุญาตนะครับยางต่อนะครับ
ครับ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 
สวัสดีครับน้องติ๊กครับ เมื่อนี้ขออนุญาตไล่สดได้บ่
ได้ค่ะได้ได้
ปกติน้องติ๊กไล่สดมีไอขออนุญาตนะครับไล่สดให้น้องติ๊กครับมื่อนี้มาตัวครับมื่อนี้
เอามาสามตัวค่ะ
ฝากช่องไอหมูหันหน่อยเนี่ย
จ้ะฝากช่องฝากติดตามไอ้หมูหันด้วยนะคะอ่านช่องหมูหมูหันฟาร์มลูกอีสานเต็มคันเออ
ในช่อง YouTube เป็นป่ะครับ
แม่นค่ะในช่อง YouTube ต้องติดตาม เฟสบุค น้ำแน่ตอนนี้เพิ่นกำลังรอกำลังคุณดี
โอ้โหดังสี่เดี๋ยวสี่เดี๋ยวขายของดีครับซอยกันทำมากินครับขออนุญาตกอกระแสคนดังเลยเด้อครับเด้อ
โอ้ยอย่ามาตาย
มื่อนี้มาตัวครับมื่อนี้ตัวเดียว
สามตัวค่ะ
สามตัวแล้ว
แม่แม่แม่ลูกคมคมหนึ่ง
อ๋อเจ้าบ่ายครับตัวนี้
ตอนนี้วางไว้หาพันค่ะ
หนึ่งแสนห้าพันบาทนะครับผสมตัวอะไรครับตัวนี้
ผสมเคหกแปดค่ะ
ผสมคีหกแปดไว้ตัวนี้ครับอ่า หนึ่งแสนห้าพันบาทครับตัวนี้ของน้องติ๊กครับหนึ่งแสนห้าพันบาทครับก็ถือว่าโค้งสางไงเม็ดสีแดงแสบตาครับแดงเข้มเลยครับ คนกับงามก็งามครับสีนี่คือสีแดงใบมะขามพี่น้องครับเอานะครับถือว่า เอา ที่เด็ดวางในที่เด็ดอ่ะที่เด็ดวางไหนครับส่งฟรี
จ้ะ ส่งฟรีค่ะรับเองรถได้เป็นหมื่นค่ะ
ส่งฟรีทางอีสานรับเองรถได้เป็นหมื่น
จ้ะ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์หกสามค่ะ
ศูนย์หกสาม
สามห้า
หกสามห้า
สองสามสองสี่จ้ะ
สองสามสองสี่น้องติ๊กครับ อ่าน้องติ๊กผู้งามสุดในสนามนี่ครับพี่น้องครับบอกเลยนะครับ แม่นบ่ครับ
ไป
<laughs> อ่านะครับ อ่านะครับ คนกับงามง้อกับงามครับตัวนี้นะครับเอานะครับบอกเลยว่างามไปดีนะครับ ก็เดี๋ยวผม ต่อไปนะครับ เอาสวัสดีครับเอามาตัวคำมือนี่ จะบ่ายครับคมนี่ บ่เปิดให้โทรมาถามเองครับคนว่าบ่เปิดโทรมาถามเองลูกตัวไหนครับลูกมันน่ะ ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ครับพี่น้องครับ บอเปิดราคาหาโทรถามเองครับอันนี้คืองัวของน้องติ๊กนะเบอร์โทรโทรหาเลยครับพี่น้องนะ โอเคนะครับ เอาไปก่อนนะครับมันๆนะครับ ครับแล้วครับ เจ้าบ่าวครับตัวนี้ไอ้ขออยากให้รอบนึงนะครับในมังว่าเด้อ
เจ็ดหมื่นเจ็ดจ้ะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดบาทเจ็ดพันบาทลูกตัวไหนครับ
ลูกเกมวันจ้ะ
ลูกเกมบอลทีเคศูนย์ศูนย์เจ็ดนำเนาะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทลูกเกมบอลเคศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับโลนธรรมชาติครับน้ำโตดีครับตัวนี้นะครับเนื้อหนังก็ดีครับ เบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สองเก้าเจ็ดเจ็ด
สองเก้าเจ็ดน้องยังครับ
น้องมดจ้ะ
น้องน้องโบ น้องมดเอาพี่ไอหูว่าดีแล้วครับวันนี้ครับน้องมดครับพี่น้องครับเอานะครับวันนี้ผมกับดียางต้อนะครับ บอกเลยว่า กสิกลับแล้วนะครับเพราะว่ามันเริ่มสวยแล้วพี่น้องครับ สวัสดีครับเสีย ขออยากถ่ายคลิปไว้นะครับ มื่อนี้มาหัวจะคนครับมื่อนี้
มาสามคนครับ
สามคนเพยรอกันครับ
มากับน้องนะครับ
มากับน้องครับเจ้าบ่าวครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไปสี่หมื่นครับ
เปิดไปสี่หมื่นบาทครับพี่น้องครับเป็นงัวแฟนซีครับน้องขิงแบบว่ามักซื้อของแปลกก็ได้ไปซื้อหมูหมูหวานหมูก้อนอย่างผมเห็นนะครับ
สีแดงซื้อน้ำเพิ่นไปเลยครับมันแพ้
สีแดงซื้ออะไรมันแพง
ลายงามเนาะ
ลายงามมาพอ
ลายงาม
นี่แหละไปเฮ็ดเป็นงัวแฟนซีครับตัวนี้ครับราคาสี่หมื่นบาทครับ
ว่าจะไปเฮ็ดเขาเหรอ
เป็นเขามือนี้เนาะเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
เก้าศูนย์เจ็ดหกครับ
เก้าศูนย์เจ็ดหกน้องขิงนะครับเนาะ
ครับ
สวัสดีครับ เจ้าบ่าวครับตัวนี้
หาหมื่นหาครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับตัวนี้นะครับเป็นของ น้องแซกนะครับเนาะแซกชุมแพรนะครับแซก บัวระบือนะครับนะครับ จี เอส Farm นะครับตัวนี้นะครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทตัวนี้ติดโบสครับแล้วก็เป็นติดที่นูบอที่นูกระทบครับมาเล่นเนื้อหนังบอดีแต่ว่าเรื่องกระดูกง่ายครับ เขามาใส่บางมันเอาพี่น้องครับตัวนี้ถือว่างามนะครับ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
ศูนย์เก้าแปดแปด
ศูนย์เก้าแปดแปด
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสองห้าครับ
เจ็ดสองห้า
เก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดแปดเจ็ดสองห้าเก้าเก้าแปด
ศูนย์ เอาน้องแซกนะครับเนาะ
ครับ
ไอ้ต้องขอโทษพอดีมือนี้ไอ้หูหูซ่าแล้วครับวันนี้ครับเอาขอโทษครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมนะครับ เอาตัวนี้เขาบอกว่างามที่สุดในสนามเพราะงั้นผมไม่ได้ขอเบอร์โทรพ่อนะครับแมันบ่สรุปว่าคนว่าเอา
กับเพิ่นให้สิบหก
เดี๋ยวได้สิบเจ็ด
สิบเจ็ดหม่องไทย
มองขายสิบเจ็ดคือนะครับตัวนี้ครับผมหันท้ายคลิปไปแล้วผมบ่ได้ขอเบอร์โทรคนเนาะผมไม่เกียรติคนที่ต่ออยู่นะครับคนสีด้าผมนะครับเนาะตัวนี้มันได้ทองไหมพ่อ
เขาม่านได้เดือนหนึ่งตกจะผ่านได้เดือนหนึ่ง
ผสมตัวไหนพ่อตัวนี้
ซี่ไว้ครับ
ที่ไว้ตัวนี้ลูกตัวไหนครับ
ลูกสติงเล่ครับ
ลูกสติงเล่มีใบหรือยังนะพ่อเนาะ
ตัวตัวนี้บ่ได้เอาใบมาครับมีแต่มีแต่ใบตัวเส้นมัน
ไม่ได้เอาใบมา เอาไข่เบิ้งครับตัวนี้ กล้ามหลังเนื้อหลังแตกครับพี่น้องครับหลังแตกลูกที่เลี่ยมที่ผ่านนะครับตัวนี้กล้ามดากง่ายครับหนาง่ายมันโตผูครับพี่น้องครับ นี่ครับคือวัวไงโค้งสร้างมันมาที่ดูว่าสิ้นกระทบอ่าสติงเล่คือกล้ามเนื้อกับมาเนื้อหนังกับมากล้ามเนื้อกับมาครับตัวนี้ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทผมจะเอาได้พอเนาะ
ครับมองขายครับ
เบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
หกหกห้าเก้า
หกหกห้าเก้าไปยังครับ
เปรมสุขฟาร์มครับ
เปรมสุขฟาร์มจังหวัดใดครับ
โคใช่ครับเลส
โคชเอ็ดนะครับเนาะเอาวันนี้ผมขออยากขอก่อนครับ กับมื้อนี้นะหมูหันกับขออยาก ให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้ก่อนใน เฟสบุค ไลฟ์ครับฝากไปติดตามใน YouTube หมูหันครับผมหมูหันท้ายไปทั้งหมดสามคลิปพี่น้องครับรับรองว่าจุใจแน่นอนครับ สำหรับมื้อนี้หมูหันขออนุญาตพบปะพี่น้องแค่นี้ก่อนครับ อ่าขอบคุณที่ติดตามหมูหันฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่แล้วก็ขอไปใน YouTube หมูหันครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้พบปะพี่น้องแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ